ขอขอบคุณนักท่องเที่ยวทุกท่านที่แวะ
เอาอ้อยให้เขาบ้างล่ะ
เข้ามาครับจับมาสัมผัสได้ครับเสื้อหางมาฝั่งนู้นนะครับ
ไปจับดูไปจับดูไปเออ
ในระหว่าง
ฝั่งนู้นนะครับ
ท่านสามารถเดินชม
เสื้อหางตรงนี้นะครับยาย
นะครับ
ไปไปนะ เออ ปล่อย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 โอ้ปล่อยโอเค โอ้ไม่ต้องกลัวหรอก
ก็แนะนำให้ได้เข้าสู่พื้นที่ข้างในของโครงการโลกของช้าง การแสดงของช้างรอบสุดท้ายบ่ายสองโมงครึ่ง ของวันนี้นะครับบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ
เย้
ไปทางโน้นหนูหนูไปทางโน้นหนูไปทางโน้น ต้องพูดว่า
ก็เชิญมาที่สารสด ไปถ่ายรูปที่หอคอยดูวิวทิวทัศน์จากบนสูงนะครับ หอคอยที่สูงสุดที่สุดในประเทศ
น้องแก้วตาเชือกที่สามน้องนะครับผมขับกีฬาคำแพงนะครับเชือกที่สี่น้องนำโชค เชือกที่ห้าน้องรัชตะนะครับเชือกที่หกน้องน้ำค้างเชือกที่เจ็ดน้องโมเม เชือกที่แปดนะครับน้องทองคำเชือกที่เก้าน้องทองแท่งนะครับผมทองคำทองแท่งก็เป็นช้างแฝดเพศผู้คู่แรกของโลกนะครับ เชือกที่สิบนะครับตามมาด้วยน้องยอดทองนะครับเชือกที่สิบเอ็ดน้องไลมอน ตามมาด้วยเชือกที่สิบสองนะครับผมน้องน้ำเพชรนะครับวันนี้ออกมาโชว์ตัวด้วยกันทั้งหมดสิบสองเชือกนักแสดงของเราไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวรายการโชว์ที่ต่อไปนะครับน้องนะครับผม นะครับรอบสุดท้ายประจำวันนี้นะครับขอบคุณนักเที่ยวที่นะครับยังให้กำลังใจค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะทุกเชือกนะครับพร้อมแล้วนะครับหันหน้าไปหานักเที่ยวนะครับพร้อมแล้วทำความเคารพหน่อยกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะนะครับสวัสดีตอนบ่ายนะครับ Good afternoon Welcome all visitor to our Study Center Visit Place ยินดีต้อนรับหน้านะครับโชว์ความแข็งแกร่งของเท้าหลัง แล้วก็นะครับการนั่งโพสท่า action สวยๆงามๆไว้ยังไงครับน้องแก้วตายกสองขาหลังไม่ธรรมดาครับผม นะครับและนี่ก็ถือว่านะครับเป็นรายการชื่อว่าเป็นช่วงที่หลายๆท่านรอคอยนะครับผมบางท่านนะครับมานั่งรอตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงครึ่งเลย สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจอยากจะลงมาจับมาสัมผัสนะครับมาถ่ายรูปคู่กับน้องช้างตัวเป็นๆเรียนเชิญได้เลยนะครับอยากจะลงมาจับสัมผัสถ่ายรูปคู่ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับผม นักแสดงของเราเลย ที่ที่เสียงน้องช้างอ้อนน้องช้างได้เลยนะครับ นะครับช่วงนี้นะครับตามอัธยาศัยนะครับฟรีสไตล์เลยก็แล้วกันนะครับให้เวลานักท่องเที่ยวหนึ่งนาทีนะครับก่อนที่จะได้รับชมรายการโชว์ชุดต่อไปเนาะนะครับผม เชิญได้เลยนะครับเราจะมีช่วงจังหวะแล้ว นะครับสำหรับนี้ก็ถือว่าเป็นแค่ช่วงแรกเท่านั้นนะครับการแสดงรายการโชว์ชุดต่อไปเนาะนะครับผม อ้อยที่ท่านถืออยู่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวันนี้หมดแน่นอนนะครับวันนี้หมดแน่นอนนะครับผม ก็นะครับการแสดงของเรายังเหลืออีกเยอะนะครับอยู่ด้วยกันอีกนานนะครับผม อ่านักท่องเที่ยวก็นะครับไปตรงนี้ครับอย่างครับผมดอกแรกขอแค่กะระยะก่อนก็แล้วกัน ดอกที่สองครับตกไปแดงวันนี้ลูกโป่งมีอยู่แปดจะแตกกี่ลูกครับยกไปลูกนี้ไม่โดน อนุญาตให้น้องเที่ยวโหได้นะถ้าน้องทองคำปาลูกโป่งไม่โดนไม่แตกนะครับแต่ถ้าแตกขอเสียงนี้เสียงดังด้วยนะครับ โอ้โหนะครับให้โหได้ก็โหที่สามของวันแล้วนะครับงวงอาจจะมีล้ากันบ้างนะครับดอกนี้ยกไปไม่เข้าเป้า หนึ่งสองสามเน้นๆจะชัวร์ครับดอกนี้ไม่น่าพลาดครับโยนไปครับยังไม่โดน โอ้โหนี่น่าจะเหลือหรือเปล่าครับผม พร้อมครับน้องทองคำใจเย็นๆเน้นๆชัวร์ๆครับผมลูกนี้ยัง ยังใจเย็นๆครับผมตอนนี้นะครับผมเริ่มแล้วนะครับเริ่มออกอาการแล้วครับสำหรับน้องทองคำของเรา โอ้โหวันนี้น่าจะเหลือเคยมีนะครับบางวันบางรอบนะครับเหลือทั้งแปดนะครับผมไม่แตกก็มีนะครับบางวันนะครับก็แตกหมดนะครับไม่เหลือก็มีนะครับ ใจเย็นๆครับพี่เนนครับพี่เนนครับผมสำรวมด้วยครับผม ปรบมือเป็นกำลังใจได้นะครับผมหนึ่งสองอย่างครับผม พี่เนนนะครับลูกนี้มันยังไงครับยังไม่โดน อ่าน้องทองคำครับจัดเน้นๆให้พี่เนนสักหนึ่งลูกหน่อยครับอยากได้ยินเสียงเฮครับผมลูกนี้มันยังไงครับผมโยนไปครับผมยังไม่โดน เรียบร้อยไม่เหลือสักลูกครับโอ้โหรู้อย่างนี้ให้ออกมากิ้งตั้งนานแล้วนะครับไม่ต้องเสียเวลาปานะครับถ้วยนะครับ เอาละครับสำหรับรายการโชว์ชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้น้องช้างออกมาโชว์ความสามารถด้านศิลปะในการวาดรูปวาดภาพนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะครับ ผลงานละสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับจะจองผลงานเชือกไหนนะครับแจ้งเจ้าที่ได้เลยนะครับผม
เอวาค่ะ เอวา ปัดเด็ก
ผ่อนคลายคลาย นวดเธอทั้งวัน นะครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับเชือกที่สองแบบติดๆนะครับน้องไลออน แล้วก็นะครับตามมาอีกเชือกนะครับน้องน้ำเพชร วันนี้นะครับพิเศษแบบจุกๆไปเลยนะครับ โอกาสดีๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆเนาะนะครับวันนี้น้องเที่ยวเยอะนะครับตัวเลือกเยอะนะครับ ก็ ถือว่าทั้งสามท่านนะครับได้รับโอกาสนะครับได้ลงมาร่วมสนุกกับน้องช้างนะครับโอกาสใหม่นะครับท้าทายนะครับแบบสุดขีดไปเลย
ฉันจะคอยนวดหลัง บอกเธอด้วยเสียงเบาๆ ว่าเรารู้จักและกัน
นะครับท่านแรกเสร็จมือซ้ายครับผมโบกมือบ๊ายบายให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับนี่น่ารักทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่อยากจะนั่งงวงช้างแบบนี้นะครับยังมีโอกาสนะหลังจากจบการแสดงช้างช่วงสุดท้ายนะครับผมก็ติดต่อสอบถามพี่ควานช้างได้เลยนะ ไม่ยอมครับผม นะครับรับคะแนนก่อนนะครับน้องบุญหลายของเราลูกนี้ยิงไปแล้วครับไหลไปแล้วไหลไปแล้วครับ ประตูแรกครับผมจากน้องบุญหลายนะครับเกิดขึ้นแล้วใช้คำขาหน้าไม่เอาขาหลังปัดไปครับลูกนี้เข้าด้วย
ได้ถ่ายรูปและ